ตื่นเต้นมากๆผมคิดเลยว่าถ้าผมปฏิเสธผมคงตายตาไม่หลับพอเวลามันผ่านไปทำไมวันนั้นไม่เลือกที่จะไป
ครับผมต้องซุยคุยแหลกนะครับ คลิปนี้ต้องบอกเลยว่า Exclusive สุดๆนะครับ ผมจะพาไปพูดคุยกับสุดยอดนักฟุตซอลไทยในปัจจุบันนะครับ นี่ครับคนนี้ครับ มูฮัมหมัดอุสมานมูซา เพราะล่าสุดมูฮัมหมัดนะครับ เขาได้ย้ายไปอยู่กับทีมยักษ์ใหญ่ของลีกฟุตซอลสเปน เดี๋ยวไปพูดคุยเปิดใจมูฮัมหมัดกันหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วก็เป้าหมายกับฟุตซอลโลกต่างๆ บอกเลยคลิปนี้สุด Exclusive ไปดูกันเลยครับ เปิดตัวแบบโคตรอลังการมาก ลุย มาโคตรอลังการ ครับผมตอนนี้อยู่กับอีกหนึ่งต้องบอกว่าโคตรนักฟุตซอลไทยนะในปัจจุบันมูฮัมหมัดอุสมานมูซาสวัสดีครับมูฮัมหมัด
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
นี่อยู่ในชุดต้นสังกัดใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับพี่
หล่อเลย
<laughs>
อันนี้คือทีมอะไรที่เราจะไปอยู่
คิมบี้กาตาเฮนาครับ
คิมบี้กาตาเฮนานี่เพิ่งแถลงข่าวกันเพิ่งจบไปสดๆร้อนๆนะ
ครับผม
กาตาเฮนาทีมที่เมดกำลังจะไปอยู่เนี่ย ถ้าพี่ไปอ่านข้อมูลมา มันคือทีมแชมป์ลีกสเปนนะ
ครับพี่
เป็นยังไงบ้าง
ก็กาตาเฮนาเป็นทีมที่จริงๆก็ดีมาหลายปีแล้วแหละครับแล้วก็ถ้าใครดูลีกสเปนจริงๆอ่ะจะรู้เลยว่าทีม1-8ครับ มันจะได้หมดอ่ะหมายถึงว่าเจอกันมันพลิกได้หมดอ่ะ
มันแบบไม่มีทีมไหนเหนือกว่ากันเยอะ
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็มันบาร์ซ่ามันอาจจะเป็นแชมป์ เมื่อ2-3 ปีก็จริงแต่คือเจอกันมันอยู่ที่จังหวะจริงๆ แล้วก็ส่วนตัวผมเองผมรู้สึกว่ากาตาเฮนาเป็นทีมที่ มีดาวรุ่งแล้วก็ น่าจะต่อยอดได้ดี ขึ้นในหลายๆอย่างครับผม
เลยเลือกไปกาตาเฮนาเพราะก่อนหน้านี้ก็ได้รับรายงานว่ามีหลายทีมที่สนใจเม็ดทีมในลีกสเปนหมดเลยไหมที่สนใจ
ก็จริงๆมี offer เป็นทีมอันเดอร์เลตแล้วก็
อันเดอร์เลดด้วย
ทีม 2-3 ทีมในสเปนครับ
แต่กาตาเฮนานี่ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งทีมก็คือได้เจอกันนะตอนเล่นคอร์โดบาเจอ
เจอครับเจอครับ
แล้วเราเป็นไงฟอร์มตอนนั้นยิงใส่เขาไหม
ไม่ได้ยิงครับแพ้2-1แล้วก็อีกแมตช์หนึ่งเจ็บ เจอไปแมตช์หนึ่งบ้านเขาใช่ครับ ก็เจอทุกๆทีมมันก็ยากหมดแหละพี่เจอมันก็รู้สึกแบบเป็นทีมที่เล่นด้วยทีมเวิร์กเป็นทีมที่เล่นด้วยแบบ ระบบของทีมจริงๆ
จนถึงตอนนี้เนี่ยผมพอมาในนั่งในห้องแถลงข่าวตื่นเต้นนะนี่จะบอกค
จริงพี่ผมุ
ณผู้ชมว่ามูฮัมหมัดย้ายไปกาตาเฮนาเนี่ยถ้าให้เทียบเนี่ยกาตาเฮนามันก็คือถ้าให้เทียบกับฟุตบอลนะ
ครับ
มันก็คือ1ใน3มันจะเป็นแอตมาดริดสเปน มาดริดไอ้บาร์ซ่าใช่ป่ะใช่ฟุตบอลกาตาเฮนาก็จะเป็น
ครับ
หนึ่งในทีม top ของลีกสเปน
ครับ
แล้วก็ได้เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก
ใช่ครับ
เป็นแชมป์ลีกสเปนล่าสุด
ครับ
กำลังมีนักเตะไทยไปเล่นความรู้สึกแรกที่เขาติดต่อเรามาเนี่ย <laughs> มันเป็นยังไงบ้าง
โอ้ตื่นเต้นพี่ตื่นเต้นตื่นเต้นมากๆผมคิดเลยว่า
เออ
ถ้าผมปฏิเสธ
อืม
ผมคงแบบ ตายตาไม่หลับอ่ะผมคงแบบ
เออ
ผมไม่รู้ว่ากาตาเฮน่าจะได้แชมป์ด้วยแต่หมายถึงว่า
อืม
offer ผมมาอย่างเงี้ยผมคิดว่าถ้าผมปฏิเสธทีมใหญ่ในสเปนผมคงแบบ ต้องพอเวลามันผ่านไปผมต้องคิดว่า
เสียดายแน่นอน
ทำไมวันนั้นไม่เลือกที่จะไป หลังจากนี้มันก็เป็นเรื่องของอนาคตผมต้องไปลุยต้องไปทำงานหนักต้องไปสู้ผมรู้ว่ามันจะต้องเจออะไรหนักๆอยู่แล้วในทีมที่มันใหญ่ขึ้นเงี้ย
อืม อ่า อืม
สภาพแวดล้อมที่มันเปลี่ยน
ถูกต้อง
ทุกๆอย่างมัน
กดดันขึ้นแน่นอนแหละ
ความกดดันมันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันแต่ผมคิดว่ามันก็ชีวิตหนึ่งนะพี่มันก็ต้องแบบเนี้ยมันก็ต้องลุยต้องแบบต้องเจออะไรที่มันสนุกแบบเนี้ย
เออ เออ
ใช่ครับ
มันเป็นความท้าทายใหม่จริง
ใช่ใช่
ไปแต่เม็ดข้อดีคือเม็ดไปอยู่สเปนมาแล้ว
ครับ
ก่อนหน้านี้2 ปี
ใช่ครับพี่
น่าจะปรับตัวได้เยอะแล้วนะ
ก็
ภาษาตอนนี้แล้วได้ยัง
ภาษาก็พอได้ครับแต่
อืม
คุยแบบสื่อสารแบบ100%ก็ยังไม่ถึงขนาดนั้นแต่ผมก็พอเข้าใจในสิ่งที่อย่างยกตัวอย่างโค้ชพูดตอนเวลาซ้อมผมก็พอเข้าใจในสิ่งที่โค้ชต้องการ
อืม อ่า
พอไปซื้อของได้พอไปแบบคุยกับเพื่อนนั่งร้านกาแฟอะไรพอได้แบบพูดช้าๆต้องคิดก่อนนะครับ
อ๋อ อ่า อ่า
ใช่
แล้วภาษาฟุตบอลน่ะเออฟุตซอลอ่ะ
ภาษาฟุตซอลได้ครับ
ก็คือได้ปรับตัวได้เข้าใจเลยเพราะที่นู่นไม่มีอังกฤษ
ได้เลยใช่ครับ เข้าใจเลยครับแต่มันก็ไม่ได้ร้อยขนาดนั้นนะพี่แต่พอเวลาแบบโค้ชขอ time out ขอเวลานอกเงี้ยเขาแบบจะใส่เพื่อด้วยเขาเรียกอะไรใส่อารมณ์อะอย่างนั้นผมไม่เข้าใจครับ
อ่า อ่า
บางทีมันเขาจะพูดแบบ เหมือนคำแสลงคำอะไรเงี้ยผมจะไม่เข้าใจ
เออ ว่าแต่ผ่านมาได้ถือว่าเก่งนะเพราะว่าพี่เคยมีประสบการณ์ไปอยู่กับนักบอลนะเวลาอยู่ต่างประเทศไปอยู่ญี่ปุ่นแบบเนี้ยมันต้องมีล่ามไง
ครับ
เข้าใจปะแต่เม็ดเนี่ยคือไปคนเดียวตั้งแต่วันแรกตั้งแต่สเปน
ครับพี่ ครับ
แล้ววันแรกคุยกันยังไงอะแล้วต้องเรียนอยู่แล้ว
<laughs> มันก็ต้องผมก็มีเรียนแต่ถามว่าเรียนมันก็ไม่ได้เข้าใจ100%ขนาดนั้นผมอยู่กับเพื่อนบราซิลเขาพูดโปรตุเกส
อืม อ่า
มันก็ลากภาษาใกล้ๆกันแต่มันก็ทำให้แบบ ต้องใช้ translate บ้างต้องใช้สัญชาตญาณบ้างว่าเขาจะสื่อถึงอะไรอะไรอย่างเงี้ยพี่
อ่า <laughs> เออ
มันก็ <laughs>
แต่เก่งนะเพราะว่าก็อยู่มา2 ปีแล้วปีที่แล้วก็ฟอร์มดีก็เรียกได้ว่า ไอ้เรื่องนอกสนามเนี่ยปรับตัวได้หมดแล้ว
ครับ
คราวนี้เหลือไปอยู่ในสนามอย่างเดียว เป็นไงคาดหวังตัวเองยังไงบ้างปีนี้ที่จะไปกับไตเฮน่าตุลาคมเล่นเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยเนี่ย
ครับก็ ผมก็คาดหวังว่าอยากจะมีโอกาสลงเล่นในปีแรกอยากจะมีโอกาสลงเล่น
อืม
ในเยอะๆก่อนอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างตอนผมไป
อืม
กอร์โดบาปีแรกผมก็โอกาสลงเล่นน้อย
น้อย
ปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีแรกก็อยากจะมีโอกาสลงเล่นแล้วก็อยากจะทำประตูให้ได้อยากจะ ลงในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก
อ๋อ
ครับ
นี่คือความฝันเลยไหม
ความฝัน
มันคือรวมหัวกะทิของแต่ละประเทศในยุโรปมาเจอกัน
ใช่ครับก็จะมีพวกสปอร์ติ้งเบนฟิก้า
อ่า
อันเดอร์เลชไครัต
อ่า
ในทีมที่ ทีมจากฝรั่งเศสทีมจากอะไรที่เป็นแชมป์อะไรเงี้ยครับก็จะมาเพลย์ออฟแล้วก็มาแข่งกัน
โอ้โหนี่แค่คิดก็ตื่นเต้นนะพูดขนลุกเลยนะมันจะได้ไปทั้งยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วก็ลุ้นแชมป์ลีกสเปน
ครับ
สนุกแน่นอนสู้ๆนะ
เต็มที่ครับพี่
ก็ คิดว่าตัวเองต้องปรับจุดไหนบ้างตั้งแต่เล่นสเปนมา มันมีความเข้มข้นอะไรบ้าง ตรงนี้
คือมันเข้มข้นแล้วก็ ทักษะความสามารถของนักกีฬามันก็เป็นคุณภาพสูงอยู่แล้วถามว่าต้องปรับไหนผมก็ยังต้องปรับในทุกๆปีต้อง improve ทุกๆอย่าง ยิ่งวันปีนี้ผมทำผลงานได้ดีคนมองมากคนรู้จักเรามากขึ้นมันก็ต้องเขาเรียกว่าอะไรมันก็ต้องเหมือนแบบทำไงก็ได้ให้คนจับทางเราไม่ได้พี่ในทุกๆปีมันก็จะต้องมีวิธีที่จะมาต่อสู้กับกองหลังมาเป็น
มันก็จะ อ่า อ่า
ผมต้องเจอเกมรับแบบนี้ต้องเป็นพอเวลาผมเป็นเกมรับจะต้องรับยังไงอะไรครับทุกๆปีมันก็
อ่า อ่า
ต้องพัฒนาพี่และยิ่งผมย้ายทีมเงี้ย
อืม อ่า
ทุกๆอย่างมันเปลี่ยนหมดอย่างที่ผมบอก
เออว่ะ
มันก็ต้อง พัฒนาแล้วก็คิดว่าเราจะเอาชนะคู่ต่อสู้ยังไงเราจะคิดจะพัฒนายังไงอะไรเงี้ย
อืม เมืองที่ไปอยู่ตอนนี้นี่มันห่างจากเมืองเก่าเยอะไหม
ก็ห่างประมาณ 4-5 ชั่วโมงครับแต่ก็อยู่มูเซียครับเยื้องๆผมไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรอยู่จากกรานาดา
โอ้คนละฝั่งเลยดิ อ๋อ อ่า
มูเซีย แล้วก็ บาเลนเซียแล้วก็กาตาเฮนาใกล้ๆกันแล้วแบบเนี้ย
อ่า โอ้มันก็อยู่โซนนู้นไปเลย
จะใกล้บาร์เซโลนามากขึ้น
อ๋อมันคือใกล้
หมายถึงเมืองนะครับ
อ่าเข้าใจแล้วเคยไปดูปะบาร์เซโลนาอยู่สเปน
<laughs> เคยไปดูครับ
แสดงว่าก็อยู่แบบอยู่ย่านนู้นอะบาร์ซ่าบาเลนเซียเยอะ
คือตอนแรกผมอยู่คอร์โดบาจะอยู่อันดาลูเซียอยู่ใต้แต่
อ่าอ่า
สเปนเป็นวงกลมนะเป็นเหมือนไม่ได้เหมือนเป็นบ้านเราแบบนี้เป็นกลมๆ
อ่า อ่า
บาเลนเซียจะอยู่เยื้องๆเงี้ยบาซ่าจะอยู่อย่างเงี้ยครับเหมือนแบบฝั่งเขาเรียกอะไรฝั่งอีสานนะครับ
อ่า อ่า อ่าเข้าใจเข้าใจเออ
ฝั่งนั้นนะครับ
เพราะว่าถ้าจากข้างบนมาดริดจะอยู่ฝั่งนี้
ใช่ครับมันจะอยู่ตรงกลาง
ก็เป็นไกด์ได้แล้วเนี่ย <laughs> เป็นไกด์นะมีพาครอบครัวไปเที่ยวได้ไหมเคยพาไปไหม
และถ้ามีเวลาว่างผมก็ ชอบพาไปมาดริดครับเพราะว่ามั
มันในเมืองนะ
นเป็นเมืองเรา มันมีของที่เราอยากกินมีของที่
เออ เออ
อะไรอย่างเงี้ยครับมันได้เดินช้อปปิ้งได้นะแต่ถ้าเป็นบาซ่าก็จะ feel เหมือนแบบไปดูสนามไปดูพิพิธภัณฑ์ไปดูอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ คลาสสิกคลาสสิกหน่อยนะตื่นเต้นนะ
ใช่ครับ แต่เมืองผมมีทะเลครับ
อ่ะที่จะไปนะเพราะว่าเห็นในคลิปอะมีเมลอนด้วย
มีทะเลใช่ครับมีทะเล ใช่ครับเป็น
เมลอนแล้วก็เป็นอุตสาหกรรมต่างๆโอ้โห อยู่2 ปีนี่อีกสัญญา2+2แล้วกะจะอยู่สเปนอีกกี่ปีเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้
ผม <laughs> ก็อยากจะอยู่ให้ได้นานที่สุดอะครับพี่ผมไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคตนะ
อ่าอ่า
ก็ลุยอย่างเดียวแล้วก็ ทำงานหนัก คิดถึง คนที่เขาผลักดันคิดถึงกำลังใจเพราะมันผมคิดว่ามันต้องเจออยู่แล้วในสิ่งที่แบบ
อืม ใช่
บางเวลาที่เราไม่ได้อย่างใจบางเวลาที่เราผิดหวังอะไรเงี้ยเราต้องมีแบบ
อ่า อ่า อืม
เฟลต้องมีอะไรต้องพยายามแบบสู้
แล้วเราเป็นคนแรกด้วยปะที่เราไปยุโรปอะ
ใช่ครับ
เล่นฟุตซอลไทยอะปกติอย่างพี่อาร์มอะนาโกย่าโอเชียนญี่ปุ่นแต่เนี่ยคือ
ครับ
มันเหมือนเป็นการใบเบิกทางให้น้องๆเลยนะ
ผมก็พยายามทำผลงานให้ดีในสนามและนอกสนามพยายามเป็นคนดีพยายามเป็นคนที่มืออาชีพ
อืม
เพื่อเขาจะได้เห็นว่าเอ้ยคนไทยมาแล้วมืออาชีพนะอะไรเงี้ย
อ่า ตอนนี้ไปรู้สึกว่าตัวเองเก่งขึ้นจุดไหนบ้างพอไปสเปนมาเนี่ย
เก่งขึ้นจุดไหนอะพี่ผมคิดว่าผมก็โตขึ้นในหลายๆเรื่องอะพี่ในสนามนอกสนามการตัดสินใจอะไรเงี้ย ก็ สามารถตัดสินใจได้ดีขึ้นแต่ถามว่าเก่งขึ้นเลยไหมมันก็ยังไม่ถึงขนาดนั้นอะ ผมก็ ทุกๆวันผมก็อยากเก่งขึ้นในทุกๆวันอยู่แล้วครับ
แต่พี่เห็นเองเล่นล่าสุดไอ้ที่ เอเชียนครับอะ
ครับผม
เขาบอกตัวบั๊กนะ
<laughs> ไม่
ตัวบั๊กอะ แต่มันต้องปรับกับจังหวะเพื่อนร่วมทีมป่ะถ้าอย่างสมมุติว่านักบอลเนี่ยหลายๆคนมาจากญี่ปุ่นเนี่ยกลับมาไทยเนี่ย เรื่องของ speed ฟุตบอลเนี่ยมันแบบ ต้องปรับให้มันอยู่กึ่งกลางให้ได้แล้วเราอยากสเปนกลับมาไทยเงี้ยมันเป็นยังไงบ้าง
ใช่ มันก็คือบ้านที่สเปนกับที่ไทยมันไม่เล่นไม่เหมือนกันอยู่แล้วครับเราแต่เรากลับมาเล่นทีมชาติเราก็ต้องเขาเรียกอะไรก็ต้องไม่ใช่ว่าเพื่อนร่วมทีมจะต้องมาปรับมาหาเราเลยแบบ 100% อะไรเงี้ยผมก็จะต้องกึ่งกลางแล้วก็
ต้องกึ่งกลาง อืม
มีอะไรเราต้องพูดคุยกันมากขึ้น
อืม
เราก็ต้องผมคิดว่าต้องใช้เวลา
อืม
สักระยะหนึ่งอาทิตย์2อาทิตย์อะไรเงี้ยเพื่อแบบได้เล่นได้อะไรแต่ผมคิดว่าไม่มีปัญหาครับสำหรับผมแล้วก็เพื่อนๆร่วมทีมพี่เนิร์ดพี่อาร์ม
อืม
รุ่นพี่อย่างเงี้ยเขาคลาสฟุตบอลสูงอะ
คัด เข้าใจอยู่แล้ว
ใช่ใช่ครับ
มองตารู้ใจโหก็ เป็นความท้าทายครั้งยิ่งใหญ่นะ กับ
แต่ถามว่านักฟุตบอลที่เล่นที่ญี่ปุ่นแล้วกลับมาเล่นที่ไทยอ่ะผมก็มองในมุมผมก็คิดว่าลีกญี่ปุ่นมันก็เล่นแบบเนี้ย
อ่า ระบบ
pressing อะไรอย่างเงี้ยลีกไทยก็นักบอลไทยก็อาจจะไม่ใช่แบบสไตล์แบบนั้นใช่ครับก็เลยทำให้แบบบางทีมัน
pressing ต้องปรับเยอะ
ความเคยชินของเขามันไม่ได้เหมือนกันนะครับแต่ถามว่าคุณภาพของนักกีฬาไทยเราอะมันดีอยู่แล้ว
เออ เออจริงนะ
ใช่
ไปอย่างเบ็ดไปสเปน วอลเลย์บอลระดับโลกเลยนะนักกีฬาไทยแล้วไม่ธรรมดาก็หวังว่าจะไปโชว์ฟอร์มติดตามอยู่ในสเปน
ครับพี่
แล้ว ตั้งแต่วันนั้นอะตั้งแต่เบ็ดเล่นฟุตซอลแบบสปทเล่นไหม
เล่นครับสวท
จนมาถึงวันเนี้ยโอ้โหเม็ดคิดว่ามาไกลขนาดไหนแล้วได้
ก็
สเปนนะเคยคิดไหมว่าเรามาอยู่จุดนี้
ผมคิดว่าผมต้องติดทีมชาติแต่ผมไม่คิดว่าผมจะต้องมาเล่นที่สเปน คือ
<laughs>
ผมเคยให้สัมภาษณ์ว่าแบบผมครั้งหนึ่งผมอยากไปเล่นสเปนผมให้สัมภาษณ์แบบเด็กๆอ่ะแบบไม่คิดอะไรอ่ะไม่รู้ว่ามันไกลมากๆสเปนกับลีกบ้านเราอย่างเงี้ย
อ่า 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 อ่า
ผมให้สัมภาษณ์แบบเด็กๆครั้งหนึ่งอยากไปเล่นพอไปดูวันนี้ไปดูมันก็ตลกดีอ่ะแต่พอ
เอาแต่มันดูความจริงนะ
ใช่วันนี้ผมทำได้มันก็วันนั้นเราถามตัวเองกล้าพูดไปได้ยังไงวะ
แต่มันก็เป็นความจริงมันอยู่จากข้างในแล้วแหละ
<laughs> ครับ
จาก เมื่อก่อนนะเล่นแบบสนามโรงเรียนวัดสุทธิใช่ไหมปสปท
ใช่ครับ
บางเขนอะไรพวกเนี้ยจะตามที่วันนี้เนี่ยอยากรู้ว่าแฟนฟุตซอลสเปนเนี่ย มันอิน crazy กันอะไร
โหยิ่งเมืองผมนี่แบบดูเป็นวัฒนธรรมเลยครับแบบจะมีฟุตบอลคอร์โดบาฟุตซอลคือทุกบ้านต้องมีตั๋วปีและยิ่งแบบตอนแข่งอันดาลูเซียดาร์บี้ก็คือแบบกอร์โดบาเบติสอย่างเงี้ยเมืองในเซบียาเมืองในอะไรครับจะเจอกันก็คือจะแบบอารมณ์เหมือนแบบ
ใช่ปะ อ่า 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 คนเต็มเลยเลย
ลอนดอนดาร์บี้อะ
เข้าใจเข้าใจเชลซีสเปอร์อะไรพวกนี้นะ
เชลซีอาร์เซนอลอะไรอย่างเงี้ย มันจะเสียไม่ได้อะมัน
<laughs>
คนมันจะเต็มแล้วมันจะแบบเป็นเกมที่แบบ special อะใส่กันแบบสนุก
ความจุสนามบ้านเขาเยอะไหม
แล้ว คอร์โดบาน่าจะประมาณ3,000ประมาณเนี้ยครับ 2-3,000
แล้วก็ไตเฮน่า
แต่หน้าก็ใกล้ๆกันครับ
3-4 พันแต่คือเต็มทุกครั้ง
ถ้าเป็นเกมดาร์บี้แล้วถ้าเป็นเกมใหญ่เต็มแต่ถ้าเป็นเกมแบบธรรมดาก็หนาตา
เต็มหมดเลย เดี๋ยวรอดูอันนี้ใน part ของ ในส่วนของสโมสรขยับไปดูฟุตซอลโลกกันหน่อยเดี๋ยวจะใกล้แข่งขันแล้วฟุตซอลโลก
ครับผม
เป็นไงบ้างเราเจอกับบราซิลโครเอเชียคิวบา
ครับ
โอ้หนักๆทั้งนั้นเลยนะ
ถือว่าเป็นสายที่หนักหนักแข็งโป๊กเลยครับเพราะว่าบราซิลเรารู้กันอยู่แล้วพี่โครเอเชียเนี่ย ประมาทไม่ได้เลยเพราะว่า ถ้าดูจากอันดับโลกเขาอาจจะต่ำกว่าเราแต่
ยุโรปมันกำลังมาฟุตซอล
คือผู้เล่นคุณภาพเขามีผู้เล่นที่เคยเล่นโปโซมีผู้เล่นที่เล่นอันเดอร์เลชมีผู้เล่นที่ แข็งๆในลีกเขา ผมคิดว่าเป็น อะไรที่แบบ สนุกครับเราเจอแล้วเรา สูสี แต่เราก็เป็นเกมสำคัญด้วยที่เราจะเจอโครเอเชียส่วนคิวบาเราประมาทไม่ได้
อ่า
ฟุตซอลโลกอะนะพี่มันไม่มีทีมไหนแบบมารอบนี้แล้วมันไม่มีทีมไหนมาแบบให้เชือดง่ายๆ
ใช่ มันต้องเราก็ต้องเตรียมทีมให้ดีจริงๆนะนี่ฟุตซอลโลกครั้งที่อะไหรของเป็นสองแล้วครั้งแรกดูเหมือนว่าจะไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ใช่ปะ
ครับ ครั้งที่สองครับ
มีการบาดเจ็บปะ
ผมเจ็บ แมตช์เจอโซโลมอนครับใช่
หมู่เกาะโซโลมอนแต่ครั้งนี้เนี่ยนะไปเต็มๆแล้วตัวหลักแล้ว
ใช่ ครับ
เป็นยังไงความคาดหวัง
ก็คาดหวังครับก็อยากทำผลงานกับให้มันดีครับพี่ผมอยาก
อืม
ช่วยทีมชาติไทยให้ได้มากที่สุด อยากจะ ครั้งหนึ่งอยากสร้างประวัติศาสตร์นะพี่
อืม
ให้ทีมชาติไทยเราแบบเข้ารอบ8ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วมันไม่ง่ายมันยากจริงๆแต่
ไม่ง่ายนะระดับโลกเม็ด เออ
ก็ไม่ลองไม่รู้เราต้องสู้
<laughs> อยากให้เม็ดพูดถึงแบบ แฟนๆมาเปิดใจกับฟุตซอลให้เพิ่มมากขึ้นเพราะว่าฟุตซอลเป็นกีฬาที่ดูสนุกนะ
<laughs> ครับ
เชิญชวนแฟนบอลไทยหน่อย
ผมก็อยากจะให้ลองเข้ามาดูในสนามก่อนสักครั้งหนึ่งครับ
เออ เออ
แล้วอาจจะติดใจไปตลอดเลยก็ได้อย่างยกตัวอย่างผมมีรุ่นพี่
อ่า
ที่เป็น แฟนเขาเป็นครูสอนภาษาที่สเปนนะผมก็แบบได้คุยได้ชวนเขามาที่สนามจนทุกวันนี้เขากลายเป็นแฟนคลับ
อ่า ล่ะ
ตัวพันธุ์แท้
<laughs>
ในทีมชาติไทยในสเปนไปเลยครับเพราะว่าเขาแบบได้ดูแล้วเขาชอ
อ่า อ่า อืม
บบรรยากาศชอบความตื่นเต้นในการแข่งขันฟุตซอลอย่างเงี้ยผมคิดว่าเป็นกีฬาที่สนุก
อืม เออ
ทุกกีฬามันมีเสน่ห์ของมันอยู่แล้วแต่ฟุตซอลมันเป็นกีฬาที่แบบ
มัน ใช่ เกมไว
เร้าใจใช่เกมไว
entertain นะเปิดใจลองมาดูแล้วไปถึงเนี่ยใครไปดู
ใช่
ที่สเปนเนี่ยเพราะว่าคุณไปดูลาลิก้าสเปนเนี่ยอย่าลืมแวะไปเชียร์เม็ด
ใช่
เริ่มเมื่อไหร่ฟุตซอลลีกสเปน
ประมาณหลังฟุตซอลโลกประมาณตุลาครับ
เริ่มตุลาแล้วมันจะมีลีกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก
ครับ ใช่ครับในระหว่าง gap มันจะมีถ้วยมันจะมี4ถ้วยมีโคปาเอสปัญญา
อืม อ่า
โคปาเดเล
อ่า
ซูเปอร์โคปาแล้วก็ลีก
อ่า อ่า
ก็คือเตะกันสนุกเลยแล้วทีมผมมียูฟ่าอีกมันก็ปีหนึ่งน่าจะ 60แมตช์
ก็ 60แมตช์อะ
50 แมตช์ต้องมีครับผมคิดว่า
ก็ยังไงได้เล่นแน่นอน rotation อยู่ที่ว่าอยู่
ขอ
squad ชุดไหน
สัก ได้ครับก็ขอสักเต็มเต็มสัก 4-5 แมตช์เต็มๆ
<laughs>
<laughs> ก็หวังว่าจะได้เล่น
แต่ผมแนะนำนะเวลาไปเชียร์นักกีฬาไทยต่างประเทศเนี่ยผมบอกเลยว่ามันจะเป็นกำลังใจเวลาเม็ดไปอยู่คนเดียวนะแล้วเวลาที่มีคนไทยมาได้มีการพูดคุยเนี่ย
โอ้โหพี่จริง
มันทำให้เรามีคำว่าใจฟูเพิ่มป่ะ
จริงครับ จริงจริงจริงครับพี่ผมเนี่ยมีครูมีพี่คนหนึ่งเขาได้ทุนไปเรียนที่แคนาดา
ใช่ป่ะ อ่า อ่า
ได้ทุนไปเรียนด็อกเตอร์ที่แคนาดาเขามาเชียร์ผมยกธงทีมชาติไทยผมหันไปเห็นตอนวอร์มอะผมแบบอุ้ย
อ่า ขนลุกป่ะ
ดีใจอะดีใจมาเจอบาร์เซโลนา
อ่า
แล้วก็ ผมก็ไปพูดคุยกับเขาไปขอบคุณเขาพาเขาไปกินข้าวพาเขาไปแบบผมดีใจแล้วก็รู้สึกแบบมันตื้นตันจริงๆใช่ครับพี่มันแบบ
อืม อืม อุ่นใจอ่ะ
เออผมไปอยู่งั้นคนเดียวมันเหงาด้วยมัน
อืม อืม
พอได้เจอได้คุยผมอยากจะคุยกับเขาทั้งวันอะอยากจะคุยแบบอะไรที่แบบอยากจะพูดภาษาไทยกับเขาทั้งวันประมาณนั้นอะ
อ้าว <laughs> ก็ใช่ เออ มันนอกจากมันแบกรับความกดดัน แล้วไปเจอวัฒนธรรมที่ไม่ใช่ตัวเราที่มันเกิดอ่ะ
ใช่ใช่พี่
ภาษาอีกผมบอกเลยว่าถ้าใครไปดูลาลิก้าสเปนเนี่ยแวะไปเชียร์มูฮัมหมัดด้วย
ใช่ ครับ
เพราะว่าฟุตซอลมันเตะเสาร์อาทิตย์ไหม
แต่เสาร์อาทิตย์ใช่ครับครับ
เสาร์อาทิตย์ก็หาสมมติว่าคุณอยากไปดูบาร์ซ่าอย่างเงี้ยคุณก็แวะไปหน่อยที่กาตาเฮนา
ใช่ ไปดูบาเลนเซียก็เลยมาหน่อย2 ชั่วโมงใช่ครับ
ถึงแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยว่าการไปเชียร์นักกีฬาไทยที่ต่างประเทศที่เขาไปเล่นบอลอาชีพเล่นฟุตซอลอาชีพเนี่ย เป็นกำลังใจที่ดีมากก็เป็นกำลังใจให้เม็ดนะ
<laughs> ครับผม
พี่จะเฝ้ารอดู
ครับผม
step นี้มาอยู่ทีมใหญ่มากขึ้นความกดดันมากขึ้นแต่ถ้าเกิดเราทำได้ชื่อเสียงเราจะขยับอีกขึ้นมากนะ สู้อยู่แล้วอยู่นะ
ครับผม สู้ครับพี่ก็พยายามทำให้มันได้ผมไม่รู้ว่าจะเจออะไรนะพี่แต่ก็เต็มที่ครับแล้วก็
อืม
ถือว่าเราเต็มที่ไปก่อนมันจะอะไรจะเกิดขึ้นก็ขอให้มันอยู่หลังครับว่าเราทำดีที่สุดแล้ว
สุดยอดเก่งมากเก่งมากแล้วก็มีเวลา รู้ว่าเวลาลงข่าวเม็ดเนี่ยนะ สเต็ปเม็ดเนี่ยนะมันชอบไปเตะตาพวกแฟนบอล เขาบอกว่าอยากให้เม็ดอะ
ไปเล่นฟุตบอล <laughs> ผมเล่นฟุตบอลผมจับบอลไม่อยู่อะไรพี่ผมไปคึงมันสายปุ่ม
ไปฟุตบอล เม็ดกี้ไง มันแตกต่างกันปะเอ้า อยากรู้ฟุตซอลฟุตบอลอะอยากเห็นเม็ดเนี้ยแบบคึงโป้งโป้งแม่งเสียบแต่ถ้าไปฟุตบอลเนี่ยมันเป็นแบบไหนยากกว่า
<laughs> แตกต่าง มันคนละ feel พี่ฟุตบอลมันการเคลื่อนที่ผมฟุตซอลมาตั้งแต
คนละ feel ตั้งแต่เด็ก
่เด็กใช่แบบ street ข้างถนนตั้งแต่เด็ก ไม่ได้แบบใส่สตั๊ดไปซ้อม academy อะไรไม่เคยอย่างนั้นอะ
จับบอลคนละแบบแล้ว
จับบอลคนละแบบใช่การเคลื่อนที่การเลี้ยงบอล
ใช่ปะ
ใช่สไตล์ผมใช้ฝ่าเท้าถ้าเราไปใช้อย่างพีเตอร์เขาบอกทำไมพีเตอร์เล่นได้แต่ผมพีเตอร์เขาแบบ adapt สองอย่างมาตั้งแต่มัธยมใช่
ตั้งแต่เด็ก แต่เม็ดเนี่ยคือฟุตซอลมาตลอดเพราะฉะนั้นเชียร์เม็ดในฟุตซอล
ครับ
เพราะว่า รู้ใช่ไหมคอมเมนต์เราเพียบเลย
<laughs> ครับพี่
ดึงเม็ดมายืนกองหน้าไอ้ล่าสุดที่เราเจอสิงคโปร์ยิงไม่เข้านะ
ครับ
เอาเม็ดมายืนหน้า
<laughs>
เชียร์เม็ดในฟุตซอลแล้วก็เชียร์เขาสุดท้ายเม็ดฝากถึงแฟนๆหน่อย
ก็อยากจะฝากแฟนๆฟุตซอลแล้วก็แฟนๆฟุตบอลชาวไทย
วงการกีฬาไทยแหละ
ครับให้เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทีมคิมบี้กาตาเฮน่าด้วยนะครับก็ผมจะพยายามทำผลงานให้ดีที่สุดครับแล้วก็จะ ทำประตูให้ได้เยอะๆครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผม
เชียร์กันเดี๋ยวผมจะพยายามไปหาช่องทางถ่ายทอดสดแล้วก็มาถ่ายทอดสดให้แฟนบอลชาวไทยดู
ครับ
มูฮัมหมัดอุสมานมูซาเอาขอบคุณเม็ดมากโหนี่
ขอบคุณครับพี่
สนุกจริงๆที่มาพูดคุยกับต้องบอกว่านี่คืออีกหนึ่งนักกีฬาไทยที่สร้างชื่อเสียงระดับโลกนะครับไม่ธรรมดาไม่ง่ายนะกับการที่คุณจะได้ไปเล่นในลีกสเปนแล้วไปอยู่ในทีมท็อปทีมแชมป์ก็ขอให้เม็ดสู้ๆประสบความสำเร็จต่อไป
ขอบคุณครับ
ครับผม ขอบคุณครับต้องซุยคุยแหลกใน EP นี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกด Subscribe กับ YouTube แล้วก็ Facebook ของ Siamsport กันด้วยเจอกันใหม่สวัสดีครับ